เอาล่ะค่ะทุกคนในครั้งนี้เจเจก็จะพามาเล่นเกม Plants vs Zombies part ที่หนึ่งเนาะเธออาล่ะแกสำหรับวันนี้เราก็จะเล่นอะไรเนาะ แกเหลือแค่อันเดียวแล้วก็จะมาอะไรเนาะเนาะเออ ก็เหลือแต่ Survival เนาะแกอะเริ่มเลยด่านแรก มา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 เริ่มเลยเริ่มเลยแล้วในด่านนี้ก็จะ มีความแตกต่างกันนะเนาะเธอเลิศเลยของโหมด Puzzle เนาะแกโหมดนี้ก็จะ ฟาร์มเงินได้แบบพอดีเลยเลิศตรงนี้แหละมันดีตรงนี้แหละ ก่อนที่เราไปปลูกวันนั้นเราไปปลูกแตงโมก่อนดีกว่าเธอ เนาะ นี่ด้วย อันนี้เอาไปทำไมอย่าเพิ่งเอาไป ปลูกแตงโมก่อน เนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเธอเนาะเลิศๆอันนี้อะไรดี ไม่เอาดีกว่าเนาะ อืม ไปโอเคประมาณนี้ มาเริ่มจากการปลูกทานตะวันก่อนเลยซึ่งในโหมดนี้ มีความดีอยู่ตรงที่แบบสามารถฟาร์มเงินเองได้อะแกคือจะไม่เหมือนในโหมด puzzle ที่เราเล่นไปอะเนาะ คืออันนั้นน่ะแกอุบาทมากเรากว่าจะผ่านวิกฤตการความจนนั้นมาได้แกวิบัติมากอันนี้เราก็จะรวยล่ำซำได้ด้วยแหละเลิศ นั่นแหละแก เริ่มมาเราก็จะปลูกเป็น Potato Mine ปะ ลืมชื่ออีกแล้วนะคะคนที่ลืมฉ่ำเวอร์ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ โอเค ปลูกก่อน ปลูกทานตะวันก่อนเลยอันดับแรกแล้วเราค่อยจะไปปลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเออ ปลูกแตงโมน้ำแข็งสักแถวหนึ่งแกแล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะเป็นแตงโม สดๆแตงโมสดๆ แต่เราค่อยๆปลูกมันจะดีปะ เรามีไอ้ตัวนั้นอยู่นี่มะอึ เรามีมะอึอยู่ เราก็ได้อยู่แหละ เนาะ ค่อยๆไปทีละแถว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะอร่อย โอเคเราจะปลูกแตงโมก่อนเลย ต้นหนึ่ง เก็บเงิน แม่เหล็กก็อืมจะปลูกตอนไหนอ่ะ ไม่รู้ที ไม่รู้สิ ปลูกแตงโมก่อนเลย แตงโม damage จึ้งดีมากเลิศ แล้วเราก็จะปลูกอันนี้ไว้ นะคะประมาณนี้เนาะเลิศ วิอันนี้คุณดาวเสร็จพอดีเป๊ะเวอร์ อันนี้เอาไว้ตรงนี้อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ ถ่วงเวลาถ่วงเวลา ถ่วงเวถ่วงเว อ่าเหล็ก ตาหน้าเราก็จะเอาแม่เหล็กออก ก่อน โอเคเนาะประมาณนี้มันจะอร่อย ปลูกอันนี้ต่อค่ะเอ้า อันนี้พี่คนนี้เราจะเอาเป็นอันนั้นดีกว่า เป็นไรอะ มาอึมาอึเราจะเอามาอึ นี่ก็ปล่อยให้พี่เขาเหยียบไป เป็นมะอึไว้ประมาณนี้ โอเค เลิศประมาณนี้คร่าวๆ เราจะไปปลูกข้างบนต่อ ช่องที่หนึ่งเนาะ แตงโม มาค่ะ แตงโมต้นที่สองค่ะ เริ่ม แล้วเราก็จะปลูกเป็นแม่เหล็กดูดเงิน เพราะเราขี้เกียจจิ้มเงินนั่นเอง นี่ค่ะ เลิศ เลิศเลิศ นี่แหละไป แล้วก็ยังไงดีเนาะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้อร่อย แล้วก็ แตงโมป้าแตงโมได้อยู่ เลิศ นั่นแหละ เลิศ เฮ้ย เรา เราแย่งน้องเก็บเงินเวอร์ เลิศ คือไปจิ้มอ่ะ หรือว่าฉันปลูก พืชเก็บเงินแล้ว โอเค อืม สโลว์หน่อยค่ะ แตงโมน้ำแข็งต้นแรกของโลก อันไหนเลิศ ทำดีค่ะเด็กๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆปลูก ไม่ต้องรีบ ต่อไปเราจะปลูกทานตะวันสองหัวต่อ โอเค เลิศ ร้อยห้าสิบเท่าเดิม แต่ถ้าเป็นโหมด Endless มันก็จะ มันจะอัพราคาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะแก ราคามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน่ะ ยิ่งปลูกก็ยิ่งแพงอะ คือเลิศเกิน มาอึไปละกันเคลียร์ ตึม ปล่อยเวฟไหม ปล่อยเวฟ โอเค ปล่อยเวฟ โอเค ปล่อยเวฟมา เริ่มเลย อืม ไป แตงโมน้ำแข็งต้นที่สองมา นั่นแหละ ทำดีค่ะทุกคน ตาหน้าฉันจะเอาอะไรออกเดี๋ยว เอาทานตะวันออกแก ไอ้ทานตะวันหัว หัวเดียวเนี่ย เอาออกก่อน แล้วก็แตงโม แตงโม เอา เอาแม่เหล็กออก เอาแม่เหล็กออก ว้าย พี่คนนี้มาเวอร์ เอานี้ออกไปค่ะ อันนี้ออก อันนี้มา นะคะ อืม อันนี้ไป อันนี้มา โอเค ประมาณนี้ อืม ปลูกไปก่อนแล้วกัน เพื่อแต่หน้าเราก็จะได้เอาออกไงเออเลิศๆ แตงโมปลูกแตงโมเพิ่มไหม ปลูกเพิ่มแหละ เอาไปสองแถวดีกว่าแกแถวหนึ่งเป็นแถวน้ำแข็งเนาะอีกแถวหนึ่งก็ สดๆ มีตัวนี้มาด้วยว่ะลดนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยลูกไม่ช่วยหน่อยน้ำ จะไม่เล็กอย่างเดียวเลย อืม วายอยู่ไหนมา โอเคต่อไปก็เราจะปลูกทันตะวันสองหัว น้องครูดาวเสร็จแล้วตะกี้ มาค่ะเหลืออีกสองต้นเราก็จะได้เอาออกแล้วเราจะเอาพืชอื่นมาแทนนะทุกคน อ่ะ ปลูกน้ำนะคะ แถวแรกฉันจะปลูกน้ำนะเธอเราจะเอาเวอร์ชันอัปเกรดของน้องด้วยร่างสองของน้องใส่ให้น้องเพื่อความอร่อย นะคะ เพื่อความโปปะอเมซอน อืม น้ำแข็งหน่อย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโลกค่อยๆ เย็นเย็น แถวล่างด้วยอ่ะลดเกินคุณนะ มา อุ้ยอีกสองต้นโอเค เฮ้ยต้นหนามก็อีกต้นเดียวนี่หว่า ก็จะเสร็จพอดีเป๊ะ เฮ้ยปลูกไอ้นี่ก่อน โอเคไปปลูกน้ำ ปลูกน้ำปลูกน้ำอ้าวพี่คนนี้มาอีกแล้ว พี่คนนี้มาแล้วแกนี่ปลูกก่อนเลยอันดับแรก เอาล่ะไอ้แตงโมนี้ไม่คุณดาวยังไม่เสร็จเลยวะ ไม่อร่อยเลย อืม วิแตงโมอีกต้นเดียว ปลูกแตงโมก่อนไหมเธอเลิศเพื่อความปังวะความปังส่วนไอ้เบสบูนี้รอเอาไอ้นั่นมาก่อน pumpkin เออ pumpkin รอ pumpkin รอ pumpkin รอ pumpkin เนาะเธอเลิศ โอเค อืมจบพอดีเลยเหรอ อืมครบเราก็จะเอาแตงโมออกค่ะ โหลด นะคะ วิ ทันตะวันด้วยเอาทันตะวันออกหนึ่ง พอดีหรือปะ ใส่ร่างสองเลยใส่ร่างสองเลย ใส่นี้ไปเลย นะคะ เพื่อความไม่ชักช้าลีลาเนาะ ไหน โอเค ประมาณนี้เนาะเราจะเอาอันนี้ออกไปเนาะ แตงโม หนาม แล้วเราก็จะเอาอะไรไปแทนดี pumpkin copy ด้วย copy เป็น pumpkin อีกทีหนึ่ง เอาอันนี้ไป ไปด้วย อันนี้ออก แล้วก็อันนี้ไป ประมาณนี้ โอเค แตงโมน้ำแข็งเอาคิดว่าเอาออกเวอร์ นี่นะคะ ว้ายเธอ เราจะปลูกเป็น pumpkin ปะ pumpkin ก่อน แล้วค่อยปลูกเป็น vegetable โดยการเอาไว้ตรงกลางของ ก็คือเอาไว้สักสองกับสี่ก่อน เอาสองกับสี่ก่อน ไปปลูกนี้ให้เสร็จก่อนไหมนะ แตงโมเนี่ยอันเดียวเนี่ย เออ แล้วเราก็เอาอันนี้ไปวางนะคะ แล้วเอา vegetable ต่อไปเอา vegetable ต่อไปเราจะปลูก vegetable มาค่ะ vegetable ตอนแรก ตอนแรกอะไรอ่ะ ตอนที่สองเนาะ อองแล้วแก อู้ย อ่ะส่วนหน้าที่เก็บเงินก็ให้เป็นหน้าที่ของน้องนั้นนะคะคนดี อ่ะไป แย่งน้องอีกแล้ว มือว่างไม่ได้ดึงงง โอเค ประมาณนี้ มันจะอร่อย ค่อยๆปลูกไปนะคะ ค่อยๆปลูกไปค่ะ นะคะ อันนี้ปลูกไว้ด้วย เผื่อมันเยอะเกิน เผื่อน้องมาเยอะเกิน เราจะอันนี้ได้ ปลูกไว้ก่อนดีกว่า อืม พัมกินอันนี้เสร็จครบ เดี๋ยวปลูกเป็น เฟซบุ๊กลังเริ่มต้น นะคะ โอเค รอเงิน อ่าละ มาเริ่ม ไหน กาแฟ โอเค ตื่น ตื่นจากความฝัน ลืมปลูกอันนี้ไปเลยงงมาก ก็จะมีห้าเวฟเนาะ เหมือน เหมือนพัซเซิลเลย ว้ายแรงมาก เธอแรงมาก เธอแรงมากกันก่อน กันก่อน โอเค วินี่ไงพอดีเลยไหนเราไม่เปลี่ยนค่ะ เอาอันนี้แหละเซตนี้เหมือนเดิม เอาเซตเดิม ปลูกไว้เพื่อนนางมาคือลือเกิน อืม เบสบูเบสบูคุณดาวเสร็จยังเบสบูโอเค เบสบูเสร็จแล้วนะคะ ใส่อันนี้ไป ให้แม่เหล็ก เราจะปลูกแม่เหล็กสองแถวนะเธอ วิบัติมาก คือเราไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วไงเธอ อืม ปลูกอะไรอ่ะ ครูดาวไม่เสร็จด้วย น้องครูดาวไม่เสร็จน่ะ นี่กันไว้ กันพวกแม่เหล็กไว้ โอเค แล้วก็ แถวนี้ แล้วก็ ไม่ไอ้หนามเสร็จยังหนามยังไม่เสร็จเลยเธอบัตร เสร็จแล้วค่ะเบสเบลของเรากับหนามนะคะเลิศ นี่แหละเลิศทำถึงนะคะ จะไปปลูก เม็ดกาแฟใส่ไปโอเคประมาณนี้ เราจะปลูกเป็นแม่เหล็กเพิ่มไปอีกค่ะให้เป็นสองแถวเลยค่ะให้ช่วยกันดูดค่ะ ช่วยกันดูดจบจวบเลย โอเค นั่นแหละทำถึง ทำถึงมาทำถึงมาค่ะ จะไปเวฟที่เท่าไหร่อ่ะ จะไปเวฟได้เท่าไหร่ เวฟสุดท้ายไหมอ่ะน่าจะสุดท้ายนะมั้งเธออ่ะนะปล่อยเลยไม่ได้เอาอะไรหรอก เราจะปลูกแค่นี้เอง เนาะ โอเค แค่นี้เราก็จะผ่านด่านแบบเลิศๆแล้วแก สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ไหนอันสุดท้ายค่ะเลิศนั่นแหละเลิศเลย เพื่อความเต็มแมปนี้นะคะ สุดท้ายไอ้น้ำแข็งนี่ก็ไม่ได้ใช้งงมาก มีแม่เหล็กช่วยดูดแล้วค่ะ ดูดหมวกค่ะ นั่นแหละเลิศช่วยกัน จริงๆแถวแรกแถวเดียวมันก็พอแล้วนะ แต่เรากังวลนะ เออ เกินนางมาเยอะเกินอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้กระโดดไป มีพัมกินคุมอยู่แค่เลิศเลย อ่าละ นี่ครบแล้ว ไม่ขาดไม่เกิน อันนี้รวย โอ้เพิ่มไม่ข้างหลังนี่แหละ รวย <laughs> แล้วก็ อืม ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเธอ ก็ปล่อยไปเลยทีนี้ เราปล่อยเวฟ ปล่อยเวฟเสร็จ เรานางเคลียร์เราก็จะผ่านด่านแบบเลิศเลิศเลย เนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะเลิศมาค่ะ ปล่อยเวฟมาเลยเลง มาเลยเตง แกงนี้มันดีนะ แกแตงแตงโมกับไอเบสบูร่างอัปเกรดเนี่ย คือเลิศเวอร์ เอาผ่านแล้ว เริ่มเก็บเงิน ไม่ได้เก็บตรงอาทิตย์ เอาล่ะค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้าง สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปหน้าเจ้จะพามาเล่นด่าน Survival ด่านกลางคืนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ